ช่วงมอบหมายงานนะครับ ครูก็อยากจะให้นักเรียนนะครับ ได้ทำใบงานที่ 3 นะครับ ในหนังสือคริสตศาสตร์นะครับ ซึ่งอยู่ในหน้าที่ 11 นะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะเห็นนะครับ ตามรูปที่ครูโพสต์นะครับ และเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เปิดเรียนได้ปกตินะครับ มาเจอครูที่โรงเรียน จึงค่อยนำมาส่งนะครับเรามาดูคำชี้แจงกันนะครับ เขาก็บอกว่าให้นักเรียนนะครับ แบ่งกลุ่ม แต่คุณครูจะขอให้นักเรียนทำเดี่ยวนะครับ เพราะว่าเรายังรวมกลุ่มไม่ได้นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับทำนะครับ โดยในทุกวันนี้นะครับ การล่อลวงของปีศาจมาในรูปแบบใดบ้าง ที่ทำให้นักเรียนออกห่างจากพระเจ้ากระทำความผิดต่อความรักของพระเจ้าต่อบทบัญญัติ และให้นักเรียนนะครับ วิเคราะห์ดูว่าจะมีวิธีใดบ้างที่ช่วยป้องกันการทำบาป การทำผิดนะครับ ให้ยกตัวอย่างมา 10 ข้อนะครับ ซึ่งตรงนี้ในแบบฝึกหัดเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น สอง ฝั่งนะครับ ก็คือซ้ายและขวานะครับ ด้านซ้ายของ กระดาษนะครับ เขาก็จะมีหัวข้อว่า เรื่องการล่อลวงในปัจจุบัน ส่วนด้านขวานะครับจะเป็น ตอนที่2นะครับ วิธีที่ป้องกันไม่ให้แพ้การผจญนั้นนะครับ ครูก็อาจจะยกตัวอย่างเช่น เรื่องการผจญล่อลวง ในปัจจุบันก็คือ นักเรียนไม่มีความกระตือรือร้นนะครับ รับผิดชอบในการจะเรียนออนไลน์ ทุกๆวิชานะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ เขาบอกว่าวิธีป้องกันไม่ให้แพ้การผจญนั้น เราก็ต้องเตือนสตินะครับ หรือเราต้องมีความมุ่งมั่นบอกตัวเองว่าสิ่งที่เรา ได้เรียนรู้นะครับ กับคุณครูทุกท่าน ในช่วงของการออนไลน์ มีประโยชน์ ทำให้เราได้รับความรู้ นี่เป็นการยกตัวอย่าง เบื้องต้นนะครับ ที่เหลือนักเรียนก็ เขียนนะครับ ตามสิ่งที่นักเรียน คิด นักเรียนนะครับ ประสบพบเจออยู่นะครับ ดังนั้นการล่อลวงนะครับ ก็คือการที่ทำให้เราเนี่ย ต้องกระทำ สิ่งที่ไม่ดี ครูไม่อยากใช้คำว่าบาปนะครับ กระทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับก็ให้เขียนฝั่งซ้ายมือนะครับข้อ1ส่วน ฝั่งขวามือข้อ2เนี่ย เขาก็ให้เขียนวิธีการป้องกันก็หวังว่าแบบฝึกหัดนะครับที่มีในหนังสือนะครับ ที่ครูมอบหมายให้นักเรียนทำเนี่ยจะไม่ยากจนเกินไป สำหรับการเรียนในวันนี้นะครับก็จบลงเสร็จสิ้นแล้วนะครับกลับมาพบกับครูในการเรียนครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักทุกคน